มีคำกล่าวว่าพระราชกรณียกิจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนานั้นนับได้ว่าเป็นศาสตร์ที่สุดยอดแห่งกระแสของการพัฒนาโดยแท้ ด้วยมูลเหตุที่โครงการแต่ละโครงการที่ได้ทรงมีพระราชดำริขึ้นนั้นมีความก้าวหน้าในเชิงวิชาการด้านการพัฒนาสังคมอยู่โดยตลอด นับตั้งแต่ในยุคแรกๆที่เริ่มต้นด้วยโครงการทางด้านสังคมสงเคราะห์ กล่าวคือเป็นการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากโดยตรง ซึ่งต่อมาพระองค์จะทรงเน้นให้เป็นการดำเนินโครงการที่จะนำไปสู่การพัฒนาตนเอง หรือการให้เพื่อนำไปสู่การพึ่งพาตนเองให้ได้ในที่สุดอันนับเป็นรูปแบบของการพัฒนาที่สอดคล้องกับหลักการพัฒนาสังคมอย่างแท้จริง ซึ่งพระราชกรณียกิจเพื่อการพัฒนาสังคมในช่วงต้นแห่งรัชกาลของพระองค์นั้นจัดได้ว่ามีลักษณะเป็นงานพัฒนาสังคมเช่น งานด้านสังคมสงเคราะห์หรือประชาสงเคราะห์อันได้แก่กิจกรรมการรณรงค์หาทุนเพื่อก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลต่างๆและโครงการจัดตั้งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจน ทั้งนี้กิจกรรมอันมีลักษณะเป็นโครงการพัฒนาชนบทในต่างจังหวัดครั้งแรกได้แก่ การพัฒนาท้องที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยเป็นโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการแรกได้แก่โครงการสร้างถนนเข้าหมู่บ้านห้วยมงคลในเขตอำเภอหัวหินเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งในปีต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระองค์ก็ได้ทรงมีพระราชดำริในการจัดทำโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าขึ้นในเขตพื้นที่อำเภอเดียวกัน จากนั้นจึงได้มีโครงการกลุ่มประมงและโครงการฝึกวิชาชีพทอผ้าในพระราชวังไกลกังวลสำหรับครอบครัวชาวประมงขึ้นในเวลาต่อมา และผลจากการวิเคราะห์ที่ตั้งลักษณะเนื้อหาพร้อมด้วยแนวทางการขยายตัวขยายความคิดและการขยายผลของโครงการพัฒนาในสมัยแรกๆจึงเป็นตัวช่วยบ่งชี้และช่วยสร้างพื้นฐานแนวคิดในการทรงงานพัฒนาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เป็นอย่างดียิ่ง อันส่งผลถึงยุคปัจจุบัน พระองค์จึงได้ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์การศึกษาการพัฒนาขึ้นในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศโดยมีพระราชประสงค์ให้เป็นศูนย์แห่งการพัฒนาสังคมที่ครอบคลุมพื้นที่ทั่วพระราชอาณาจักร ซึ่งลักษณะของโครงการพระราชดำริศูนย์การศึกษาพัฒนานี้นับได้ว่าเป็นการมุ่งให้ประชาชนผู้มีส่วนในโครงการได้สามารถดำเนินโครงการต่างๆด้วยตนเอง ทั้งยังสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นของตนเองโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ให้การสนับสนุนให้ความสะดวกในเรื่องต่างๆอาทิข้อมูลข่าวสารและความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆเป็นต้น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยทรงจัดทำเป็นศูนย์การศึกษาด้านเกษตรกรรม และงานศิลปาชีพ ทั้งยังมีส่วนของการดำเนินงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก งานด้านกิจการโรงสีเพื่อช่วยเหลือราษฎร งานส่งเสริมและเผยแพร่หลักวิธีการสหกรณ์ รวมถึงงานสาธิตการเกษตรแบบผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่ จากนั้นจึงได้ทรงจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ซึ่งเป็นแหล่งการประมงขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี อีกทั้งบริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออกยังเป็นเขตสงวนของป่าไม้ชายเลนที่สำคัญ แต่ทรัพยากรเหล่านี้กลับเสื่อมโทรมลงทุกด้าน ปริมาณสัตว์น้ำในธรรมชาติลดลง และพื้นที่ป่าชายเลนถูกบุกรุกทำลาย พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริในการที่จะจัดทำโครงการพัฒนาด้านอาชีพการประมงและการเกษตร ในพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกของจังหวัดจันทบุรี โดยทรงได้กำหนดพื้นที่บริเวณอ่าวคุ้งกระเบน ตำบลสนามชัย อำเภอท่าใหม่ ให้เป็นพื้นที่จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีลักษณะการดำเนินงานในด้านการค้นคว้าทดลอง และสาธิตการพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมประมงชายฝั่ง ทั้งยังดำเนินงานศึกษาวิธีการปล่อยสัตว์น้ำชายฝั่ง และสำรวจอัตราการจับสัตว์น้ำบริเวณอ่าวคุ้งกระเบน รวมถึงการจัดสรรพื้นที่เพื่อให้ราษฎรจัดทำแปลงสาธิตเลี้ยงหอยอีกด้วย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าสภาพพื้นที่ทางภาคใต้ โดยเฉพาะในแถบจังหวัดนราธิวาสบางแห่ง เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ มีน้ำขังตลอดปี ทำให้ดินเปรี้ยว มีสภาพเป็นกรด เรียกว่าดินพรุ ซึ่งเป็นลักษณะที่มีอาณาเขตกว้างขวางถึงประมาณ สี่แสน ไร่ เกษตรกรส่วนใหญ่จึงไม่มีที่ดินทำกิน พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนา เพื่อค้นคว้าและวิจัยเรื่องดินพรุโดยจะทรงนำผลสำเร็จของโครงการไปเป็นแบบอย่างในการพัฒนาพื้นที่พรุอื่นๆต่อไป จึงได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างจังหวัดนราธิวาสและสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดตั้งเป็นศูนย์การศึกษาพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งยังได้มีการดำเนินงานในการพัฒนาสังคมด้านอื่นๆอีกด้วย อาทิ งานให้ความรู้ในด้านการใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวัน งานควบคุมและปราบปรามการระบาดของโรคเท้าช้างและโรคในสัตว์งานแนะนำให้ความรู้การประกอบอาชีพแผนใหม่ รวมถึงงานสาธิตการเกษตรแบบผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่ และเพราะปัญหาสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์ มีสภาพเป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำ ทำให้เกษตรกรมีพื้นที่เพาะปลูกน้อยได้ผลผลิตต่ำ พระองค์จึงพระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทาน พิจารณาจัดวางโครงการ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นเพื่อดำเนินงานทำการศึกษาทดลองหาแนวทางการเกษตรต่างๆที่เหมาะสม สำหรับเป็นตัวอย่างให้ราษฎรนำไปใช้ปฏิบัติ ทั้งยังดำเนินงานพัฒนาระบบชลประทานและการปลูกพืชเศรษฐกิจที่มีผลต่อการเพิ่มรายได้ของเกษตรกร โดยมีการจัดทำหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อการพัฒนาอาชีพ ทั้งทางด้านการเกษตรกรรม และอาชีพอุตสาหกรรมในครอบครัวเป็นประจำตลอดทั้งปี สภาวะการตัดไม้ทำลายป่าในภาคเหนือได้ส่งผลกระทบต่อแหล่งต้นน้ำลำธาร ซึ่งทำให้หน้าดินถูกชะล้างจนขาดความอุดมสมบูรณ์ และยังผลเสียต่อระบบนิเวศในลุ่มน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้พระราชทานพระราชดำริให้พิจารณาพื้นที่บริเวณป่าขุนแม่กวง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ทรงจัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการศึกษาทดลองหารูปแบบของการพัฒนาต่างๆ ในบริเวณพื้นที่ต้นน้ำที่เหมาะสมกับพื้นที่ต้นน้ำลำธารของภาคเหนือ และเผยแพร่ให้ราษฎรนำไปปฏิบัติกันต่อไป ทั้งยังดำเนินงานในการศึกษาการใช้ลุ่มน้ำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจของชุมชน รวมถึงรูปแบบการพัฒนาที่ให้เกษตรกรสามารถพึ่งตนเองได้โดยไม่ทำลายสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ ภูมิภาคตะวันตกมีพื้นที่หน้าดินเป็นทรายจัด อีกทั้งในช่วงที่ผ่านมายังเกิดการทำลายป่าไม้และพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ปกคลุมดิน ทำให้หน้าดินขาดความชุ่มชื้น โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงได้รับการจัดตั้งขึ้นในเขตพระราชนิเวศมฤคทายวัน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาด้านป่าไม้อเนกประสงค์ และจัดให้ราษฎรที่ทำกินอยู่เดิม ได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่าไม้ ทั้งยังศึกษารูปแบบการพัฒนาการเกษตรควบคู่ไปกับการปลูกป่า จัดหาแหล่งน้ำและศึกษาระบบวิธีป้องกันไฟไหม้ป่าในระบบป่าเปียกอีกด้วย ดังนี้ โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงเป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ทางธรรมชาติอันมีชีวิต และกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย นับว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการบริหารจัดการระบบราชการไทย โดยลดขั้นตอนของการประสานการจัดการ เป็นการให้บริการแก่ประชาชนณที่แห่งเดียว กล่าวคือ เป็นศูนย์บริการเบ็ดเสร็จครบวงจร ทั้งยังเป็นต้นแบบของความสำเร็จอันเป็นแนวทาง และตัวอย่างให้แก่พื้นที่อื่นๆได้เป็นอย่างดี
Ever since I saw the face of this man,
กิจกรรมการพัฒนาตามโครงการอันเนื่องมาจาก พระราชดำรินั้น
King of Thailand,
ได้ดำเนินงานสืบเนื่องติดต่อกันมาเป็นเวลานาน
King of Siam,
จนบังเกิดผลอันดีต่อการพัฒนาและคุณค่าทางสังคม
I fell in love
ยังประโยชน์ให้เกิดแก่ราษฎรอย่างอเนกอนันต์
with the soul of this land.
ทั้งนี้ พระองค์ทรงมุ่งเน้นถึงวิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้ประชาชนได้พออยู่พอกินกันสืบชั่วลูกหลาน
It's in his eyes, it's in his heart,
จึงนับว่า พระองค์ทรง เป็นกษัตริย์ผู้ทรงเป็นเลิศในด้านการพัฒนาโดยแท้
it's in his hand. He is a husband, a father, and a king.